มาถึงโฮจิมินห์ที่เวียดนามทั้งที ห้ามพลาดเลยค่ะกับสายมู เรามาขอพรกันนะคะกับวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ เป็นวัดแขกของชาวฮินดูค่ะ Marianman Hindu Temple อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ เดินทางมาง่ายค่ะ ข้างในก็จะมีเทพองค์ต่างๆ ให้เรากราบไหว้ขอพร เกดเองก็มาขอพร ให้กิจการรุ่งเรือง ลูกค้า KETHY ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ KETHY ก็ขอให้สวยใส ฝ้าจาง อ่อนวัย และมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ รวมไปถึงใครค้าขายหรือว่าทำอาชีพใดๆก็ตามจะเรียนหรือว่าทำกิจการใดๆ ก็ขอให้รุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ เฮงๆ ปังๆรวยๆเลยนะคะ ภายในวัดก็สวยงามค่ะ ตกแต่งแบบชาวฮินดูโดยมีองค์เทพต่างๆ ช่วงที่เกดมาหน้าฝนพอดีเลยค่ะ นี่เลยช่วงนี้ฝนตก เราก็ได้โอกาสเข้ามาขอพรอธิษฐานให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้เฮงปังๆ ตลอดปีดีตลอดไปค่ะ องค์เทพที่นี่ได้ชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ใครมาโฮจิมินห์ห้ามพลาดเลยนะคะ เกดขอพรเผื่อทุกคนด้วยเลยค่ะ นี่เลยตั้งใจเลยนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ สำหรับลูกค้า KETHY นะคะ เราจะสวยใสไปด้วยกัน มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงค่ะ